<laughs>
ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว
เอาไงอยู่บ้านหรืออยู่ออฟฟิศ
ใช่แต่อยู่บ้านครับพอดีไม่ค่อยสบายนิดนึงครับก็เลยอยู่บ้านดีกว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อได้ได้ เออได้ได้เป็นไข้หรือเปล่า
ใช่ครับเป็นไข้ครับ
<laughs> โอเคใครเป็นไข้ต้องหยุด
เสียงจะอู้อี้อู้อี้หน่อย <laughs>
เออเออ อ่ะเชิญเลยค่ะในส่วนของเซตเป็นยังไงบ้างพี่กระจางอ่ะ
โอเคได้ครับก็
กลุ่มแบงค์จะเอาอยู่ไหมกลุ่มแบงค์
ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการสลับกลุ่มมากกว่านะเออเนาะในเรื่องของกลุ่มพลังงานนะที่ว่าโอเวอร์วิวในส่วนของตัวราคาน้ำมันน่ะมันมีการเหมือน drop ลงมาพอสมควรนะฮะหลังจากที่ตัวเลขภาคการผลิตในประเทศใหญ่ๆนะหลายๆประเทศเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะฮะรวมถึงจีนเนี่ยมีการชะลอตัวลงนะครับแม้ว่าจีนจะเปิดประเทศนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้จีนเปิดประเทศแล้วเศรษฐกิจต้องแบบ ต้องช่วยเศรษฐกิจโลกไม่ให้ไม่ให้ชะลอตัวหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ปรากฏว่าก็ต้องบอกว่าเปิดออกมาแล้วมันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเพราะว่าผู้ติดเชื้อเยอะ นะฮะแล้วก็ตัวเลขภาคการผลิตของเขาเนี่ยยัง ยังไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นต้องบอกแบบนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อ่ามีเรื่องของ โอเวอร์วิว เรื่องของกลุ่มน้ำมันเนี่ยมีการปรับลดลงนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของพวกอ่า energy อ่ะกลุ่มปตทปตทสผอะไรพวกเนี้ยนะฮะอ่ะตัวเนี้ยนะฮะ นำขบวนลงมานะครับอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวกดดัชนีนะครับแต่ฝั่งที่เป็นบวกครับพอราคาน้ำมันลงมาแบบนี้ฝั่งที่เป็นบวกคืออะไรครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ จากราคาน้ำมันลงก็คือพวก จี พี เอส ซี อ่านะพวกนี้เนี่ย จี พี เอส ซี นะครับ บี กริม พวกเนี้ยก็จะมาแทน นะหรือตัว เอส ซี จี พี ที่แนะนำกันมานะวันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว อ่านะฮะก็ล้อไปกับในส่วนของกลุ่มนี้นะครับทีนี้ถามว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยมันอยู่ดีๆมันโผล่มาเลยไหมนะต้องบอกไม่ใช่นะฮะผมคิดว่าเม็ดเงินอ่ะมันเป็นการโยกเงินออกจากกลุ่มพลังงานนะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของสผเนี่ยอยู่ดีๆโอ้โหลงมาแท่งแดงขนาดเนี้ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วหรือว่าตัวไทยออยล์ก็แล้วแต่ เนี่ยนะฮะหรือว่าตัวปตทก็ได้ เนี่ยนะฮะคือมันมีการขายออกมาขนาดนี้แล้วเมื่อวานนี้ปรากฏว่าฝรั่งยังเป็น net buy ถูกไหมฮะฝรั่งไม่ได้ขายเออเพราะนั้นเม็ดเงินน่ะมันเป็นลักษณะของการโยก ออกจากกลุ่มพลังงานแน่นอนกลุ่มที่จะรับเม็ดเงินขนาดนั้นได้ก็คงจะต้องเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มแบงก์หรือจะเป็น commerce หรือจะเป็น ไอ ซี ที อะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าตอนนี้หวยไปออกที่กลุ่มแบงก์นั่นเองนะฮะก็เลยทำให้กลุ่มแบงก์เนี่ยในรอบนี้มีการดีดตัวขึ้นมานะครับแล้วก็อีกรอบอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มองว่าน่าจะเป็น catalyst จากตัวกลุ่มแบงก์นะครับก็คือในเรื่องของอ่า กนง.การประชุมกนง.นะครับวันที่ วันที่ยี่สิบห้านี้นะวันที่ยี่สิบห้าอ่านะฮะก็ คาดคาดการณ์นะฮะว่าในส่วนของกนง.น่าจะมีการ ปรับขึ้นดอกเบี้ย อีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็จะขึ้นมาอยู่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับทีนี้ถามว่า การขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้นะฮะอะไรที่ทำให้กนง.คิดว่าคาดว่ากนง.จะขึ้นกันแล้วกันวันนี้มันมีตัวเลขหนึ่งเลยครับพี่ม่อนในส่วนของอ่า เขาเรียกอะไรล่ะเงินเฟ้อเงินเฟ้อของของบ้านเรานะวันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะประกาศในช่วงนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะฮะหลังจากรายการเราเนี่ยน่าจะประกาศกันละนะครับก็คือตัวเลข ซี พี ไอ ของบ้านเราหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองนะฮะ อ่าเดือนที่แล้วนะฮะอยู่ ห้าจุดห้าห้า ห้าจุดห้า กันแล้วกัน นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเขามองว่าจะขยับขึ้นไปประมาณหก ก็คือเหมือนกับว่าอเมริกาเงินเฟ้อลงถูกไหมฝั่งยุโรปเขามองว่าเงินเฟ้อน่าจะพีคแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขเงินเฟ้อของฝรั่งเศสลงแล้วแต่ของบ้านเราเนี่ย โอเคราคาน้ำมันลงอ่ะดี นะครับแต่ตัวที่อิงเยอะที่สุดมันเป็นตัวไฟฟ้าแล้วมันมีการกลับขึ้นค่า เอฟ ที ด้วยมันทำให้ตัวเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยน่าจะยังไม่ลด อ่าตรงนี้ต้องต้องอธิบายให้เข้าใจทีนี้พอเงินเฟ้อยังไม่ลดวิธีแก้ไขหรือว่าวิธีการป้องกันเงินเฟ้อของทางด้านอ่ากนง.ก็คือการขยับขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะเป็นอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเรามองว่าการประชุมกนง.วันที่ยี่สิบห้านี้น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย นะฮะอันนี้ก็เป็นรวมๆพอขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็เป็นกลุ่มแบงก์อะไร นะอันนี้เป็นแคตตาไลก็คือหนึ่งเรื่องของฟันโฟอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูเนาะ หนึ่งนะเรื่องของตัว โฟที่มันไหลเนาะ โฟที่มันออกจาก อ่า ออก ออกจากไฟอ่าน้ำมันก็แล้วกันอ่าน้ำมันนะฮะ มาแบงค์นะอันที่สองคือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย อ่าอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมกลุ่มธนาคารในรอบนี้ถึงวิ่งได้ค่อนข้างดี นะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า พวกหุ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยนะผมมองว่าอย่างนี้ครับพี่ม่อนคือ upside มันจำกัด อ่าหมายความว่าไง upside จำกัดคือเหมือนกับว่าเมื่อวานนี้อ่ะลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ เอส ซี บี ก็แล้วกัน อ่ะเมื่อวานนี้คุณขึ้นมาประมาณสักสองบาทวันนี้คุณขยับขึ้นมาอีกประมาณสักสองบาทกว่า สองวันสี่บาทหรือสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยพอมันขยับแบบนี้ upside ของตัวราคาหรือว่าตัว บี บี แอล อย่างเงี้ยนะฮะที่ขยับขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหลองดูดิ วิ่งขนาดเนี้ยมองกราฟเราก็ดูรู้แล้วโอ้โหขึ้นขนาดนี้ราคาไม่ขยับเข้าไปใกล้ใกล้พื้นฐานราคาเป้าหมายหรอเออเนาะมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าโอเคแหละช่วงนี้มันยังได้อยู่ในส่วนของกลุ่มพลังงานไอ้โทษทีกลุ่มแบงก์ยังได้อยู่แต่ต้องเลือกตัวเล่นนะฮะตัวที่เรามองว่าเออมันยังพอจะเล่นได้ก็คือ เอส ซี บี กับ เค-Bank สองตัวที่ราคาหุ้นมันเพิ่งเริ่มขึ้น นะส่วนตัวอื่นเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการแค่โฮก็แล้วกันนะอย่างเช่น บี บี แอล นะฮะ ที ที บี พวกเนี้ยนะฮะเนี่ยราคาขึ้นมาเยอะแล้ว นะพวกนี้คือแค่โฮ เออนะส่วนถ้าอยากเล่นเก็งกำไรไปดู K-Bank กับ เอส ซี บี อ่านะก็อันนี้เป็นที่มาส่วน เซ็ต Index เนี่ย ต้องบอกว่าวันนี้ที่ลง เดลต้าอีกแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
เดลต้าวันนี้ลงไปหกสิบสี่บาท
อ่าขึ้นลงรถไฟฟ้า
นะครับก็มีผลต่อเซ็ตประมาณสักหกจุดใช่ เพราะนั้นสิ่งที่แบงค์ทำมาดีโอ้โหฉันขึ้นมาตัวละ สองสาม บาทเจอเดลต้าเข้าไปก็หมดครับ
เอาไม่อยู่
เพ <laughs> ราะนั้นเซ็ตมันก็เลย นั่นแหละไปไปมามาวนวนเวียนเวียนอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะบวกบวกลบลบประมาณนี้นะฮะแล้วก็จุดนึงอ่ะอันนี้เป็นตัวสัญญาณเทคนิคนะฮะเดี๋ยวผมให้นักทุนได้ดูนิดตรงนี้นะพี่ม่อนขออนุญาตตรงนี้นิดนึง
ค่ะค่ะ อ๋อ อาร์ เอสไอ
นักทุนสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะพวกพวกวิธีการแนวคิดแบบนี้นะฮะ
อืม อืม อืม
อ่า แต่ต้องบอกว่าใช้กับหุ้นจะไม่ค่อยเหมาะถ้าใช้กับพวกอินเด็กซ์อ่ะหรือว่าทองคำอ่ะจะดีอ่านะ
อืม ค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้เป็นตัว เซ็ต Index แล้วก็ข้างล่างเป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะอ่าผมใช้เป็นตัว อาร์ เอส ไอ ในการวัดนะฮะ อันนี้ผมย้อนหลังให้ดูประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณห้าปี นะฮะทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าไอ้ตัวตรงนี้เนี่ย ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมีความหรือว่ามันมีนัยยะสำคัญกับตัวเซ็ตยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมใช้สีชมพูเดี๋ยวจะได้เห็น อ่ะ รอบนี้นะฮะ ขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบแล้วก็พักเห็นไหมรอบนี้เจ็ดสิบ แล้วก็พัก อันนี้ย้อนให้ดูเยอะๆเลยนะเจ็ดสิบแล้วก็พักมีรอบนี้นะฮะอ่ะรอบนี้รอบที่หนึ่งที่ขึ้นมาเยอะๆ
ลุก
อ่ะรอบนี้รอบที่สองที่ขึ้นมาเยอะๆ
อืม
รอบนี้รอบที่สามที่ขึ้นมาเยอะๆอ่ะรอบอื่นเนี่ยนักลงทุนจะสังเกตดูนะฮะ
เยอะ อืม
แถวเจ็ดสิบปุ๊บพักหมด รวมถึงรอบนี้ด้วยขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะประมาณโซนนี้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าความน่าจะเป็นเวลามันขึ้นมา
อืม
overbought แล้วมันจะพักไหมต้องบอกว่ามันมีความน่าจะเป็นที่พักมากกว่าไปต่อ โอเคไหมแล้วเนื่องจากรอบนี้เนี่ยมัน overbought ด้วยจากการขึ้นฐานที่สูงไอ้รอบเนี้ยไอ้รอบเนี้ยมันขึ้นจากฐานเตี้ยเห็นไหมนั้นคุณลองสังเกตดูคือฐานมันเตี้ยนะเวลามันเด้งขึ้นมามันแรงเนี่ยมันก็ overbought ได้ไกลนะฮะยกเว้นรอบนี้แค่นั้นอีกรอบเดียวที่มาจากฐานสูงนอกนั้นถ้ามาจากฐานสูงเนี่ยเวลา overbought แล้วมักจะมีการพักตัวเพราะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมเลยมองว่า index ควรจะพักตัวอ่าแต่พักพักตัวไม่ได้บอกว่าพักปุ๊บหนีแล้วฉันเลยเลิกเล่นแล้วโอ้เซ็ตต้องลงไปพันหกอะไรไม่ใช่ไม่ได้บอกแบบนั้นโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
มันพักตัวแบบย่อตัวก็แล้วกันอ่าย่อตัวนะฮะรอบนี้นะผมมองว่าถ้าไม่หลุดประมาณโซนนี้นะก็ไม่มีอะไรก็คือหนึ่งหกห้าศูนย์อ่าโซนนี้
อืม
แล้วก็เป็นแนวเส้นสิบวันด้วยหนึ่งหกห้าศูนย์ถ้าไม่หลุดแนวนี้ไม่มีอะไรนะครับย่อเพื่อเด้ง
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าโอเคถึงแม้ว่าอ่าพลังงานจะลงแบงก์มาค้ำอ่านะก็โดน
ค่ะ
เดลต้ามาถ่วงอีกนะครับประกอบกับตัว
<laughs>
index เนี่ยมันก็มันก็ overbought อ่ะอย่างที่ผมโชว์ให้ดูเลยมันก็ภาพมันชัดอ่านะครับเพราะนั้นมันควรที่จะมีการพักตัวลงไปเหมือนกับว่าขึ้นมาแรงฉันพักลงมาหน่อยนะเพื่อให้มันสะสมกำลังแล้วไปรอบใหม่อะไรเงี้ยนะฮะก็มองไว้หนึ่งหกห้าศูนย์ไม่หลุดไม่มีอะไรนะครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืมได้ค่ะอ่ะก็สบายสบายสำหรับเซ็ต Index
ใช่ประมาณ
ขึ้นแรงก็ย่อเพื่อที่จะขึ้นต่ออะไรอย่างนี้
ก็พักบ้างเออให้มันพักผ่อนบ้างแหมจะรีบไปไหนพันเจ็ดเลยหรอ
จะได้มีกำลังจะได้มีกำลังขึ้น
<laughs>
เดินต่อไปข้างหน้าโอเคเข้าใจค่ะ
ใช่
อ่ะทีนี้มีคำถามนักลงทุนเลยนะคะบอกว่าขอแนวต้าน บี บี แอล ได้ไหมคะเพราะมี บี บี แอล อยู่อ่า
โอเค บี บี แอล เนี่ยผมมองว่าแถวโซนนี้เนี่ยนะฮะถ้าคุณถ้าคุณเล่นด้วยการวางกลยุทธ์นะคุณควรจะต้องทยอยขายอ่ะทำไมถึงมองแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเหมือนเดิมเลยครับคุณก็ไปดูว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย บี บี แอล เนี่ยเขาเคยขึ้นได้ระดับไหน
ค่ะ
เมาส์ผมเหมือนแบตจะหมด <laughs> ไม่ค่อยขยับแป๊บนึงครับ
<laughs> โอเคโอเคอ่า overbought บี
อ่า
บี แอล
อ่าเนี่ยนะนั้นคุณลองดูอ่ามันก็คือคล้ายๆเดิมแหละฮะมันก็มีแนวที่มันโอเวอร์จัดๆอะนะแต่ว่าพอโอเวอร์จัดๆแล้วดูเวลาตอนที่มันลงลงจากโอเวอร์จัดๆสิ
แปดสิบแล้วเหรอ โอ้โห
เนี่ยนะสมมุติตอนที่มันขึ้นไป over แรงๆใช่ไหม เวลามันลงมันก็ลงเอาเรื่องอยู่นะนั่งคุณนะไม่ใช่ว่า เนี่ยนะฮะรอบนี้ลงแบบลงวูบมาอย่างนี้เลยนะ นะครับเพราะนั้นตอนนี้ถ้าคุณเชื่อสัญญาณเทคนิคนะผมเชื่อคุณควรที่จะทยอยล็อกกำไร
อ่า
แบ่งเป็นส่วนๆอ่าเหมือนเวลาลงอะฮะลงมาแรงๆ oversold บอกให้ทยอยสะสมใช่ไหมอ่ะลงตรงตรงนี้ลงซื้อ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปเหมือนกันครับเวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักล็อกกำไร ตรงนี้คุณบอกอุ้ยฉันกลัวขายปุ๊บขายหมูก็ขาย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็แบ่งขายไป นะครับเออ
อืมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ควรจะวางแบบนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยผมให้ดูสถิติย้อนหลังนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสเยอะๆเนี่ยนะฮะเมื่อนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ให้เราให้เรามันระวังเออเนาะ
อืมค่ะ
อ่า
ได้เลยอ่ะอีกท่านหนึ่งมี Advance ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทค่ะแนวต้านค่ะ
อืมถือต่อครับแอดวานซ์ไม่น่ามีอะไรเนาะช่วงนี้ยังไม่ได้ overbought แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรอ่ะเออเนาะ overbought แบบอ่อนๆนะฮะก็ผมมองว่าแนวต้านเนี่ยก็คงจะประมาณโซน high เดิมโซนโซนเนี้ย
ต้านเท่าไหร่คะสองร้อย
อ่าสองร้อยถึงสองร้อยหนึ่ง อ่าตรงนี้โซนนี้ก่อน นะครับถ้าผ่านไปได้ก็ไปลุ้นสองร้อยห้าแนะนำถือดีกว่า
ค่ะโอเค
Advance นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเงินน่ะมันไหลจากพลังงานชัดเจนนะฮะวันนี้สผก็ยังลงอยู่เลย นะหรือว่าตัวปตทลงไหมฮะเดี๋ยวรอดูนิดนึง
ค่ะเออ ปตทน่าจะลงนะฮะ
อ่าปตทไม่ลง อ่าไทยออยลงนะไทยออยนิ่งๆอ่ะแต่สผลง
ไม่ลงเออ
นะเพราะนั้นเงินเนี่ยยังออกจากพลังงานเพราะนั้นมันต้องหาที่ไปครับ โอเคไหมเงินมันต้องหาที่ไปนะครับเพราะนั้นก็กลุ่มที่แบบเป็น
อืม
Big Cap ที่จะรับเงินจากพวกนี้ได้ก็แบงก์กับ ไอ ที เนี่ย ไอ ซี ที เนี่ยนะฮะหรือว่า commerce แต่
ค่ะ
commerce ก็ราคาก็สูงแล้วแหละนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าถ้ามี Advance อยู่ถือครับ
ค่ะโอเคเยี่ยมเลยต่อไป
อืม
ซี เอส ต้านเท่าไหร่คะ ซี เอส ค่ะ
ที โทษทีครับ
ซี เอช ค่ะ ซี เอช
อ๋อ ซี เอช
ค่ะ
ซี เอช นะฮะ ซี เอช แนวต้านประมาณ สี่บาทสี่สิบ แล้วก็ สี่บาทห้าสิบ นะฮะ
ค่ะ คีสต้านเท่าไหร่คะคีส
คีสแนวต้านประมาณ เก้าบาทห้าสิบ นะฮะโซนที่เขาลงมาตรงโซนนี้
ค่ะ
ครับ
ซี พี โอ ทุนหกสิบหกบาทนะฮะ เอ่อถือต่อหรือขายก่อนคะ
อืม ติด ซี พี โอ ไม่เรียกติดนะฮะเรียกว่ามีกำไรนะครับเพราะว่าตอนนี้หกสิบเก้านะ
<laughs>
<laughs> อ่าเอาเป็นว่าถ้าไม่หลุดหกสิบแปดแนะนำถือต่อหกสิบแปดนะหกสิบแปดอ่าถ้าหลุดหกสิบแปดก็ล็อกกำไร
ค่ะ อ่าแมคโครต้านเท่าไหร่คะแมคโคร
แมคโครก็ต้าน ไอ พี โอ แหละครับประมาณแถวสี่สิบสามบาท ตอบให้แบบสบายเลยเพราะว่าหลังจากเนี้ยมันจะโล่งไปเลยฮะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะหลังจากเนี้ยมันจะโล่งไปจนแถว ไอ พี โอ ไอ เพิ่มทุน
สี่สิบสามบาทห้าสิบอืม
สี่สิบสามบาทถูกต้อง
อ่า ได้รอไปเลยลุ้นไปเลยนะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งบุญทิตาแนะนำตัวไหนฟังไม่ทันบีกริม
อืม
เคแบงก์ กับ เอส ซี บี ค่ะ อ่า จี พีโอ
อ่า ครับ
จี พี โอ ต้านนะฮะอ่า
ซี พี โอ แนวต้านก็ ผมว่าโซนนี้มันอึดอัดแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็
ค่ะ
overbought มาไกลแล้วนะฮะ ขึ้นมาสักเจ็ดสิบกว่าแล้ว ผมคิดว่าแนวต้านประมาณสักเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสองนะครับอ่าแต่ถามว่าทีนี้ถามว่าติดเออไม่ใช่ติด
อืม
เอ่อทุนอยู่หกสิบหกถือไหมถือต่อยกเว้นหกหลุดหกสิบแปดอันนั้นก็ล็อกกำไรไปนะครับ
ค่ะอ่าอีกตัวหนึ่งแอดวานซ์ไม่มีของค่ะรับค่ะ
แอดวานซ์ไม่มีของเหรอครับก็รอนิดนึงนะครับรอประมาณสักร้อยเก้าเจ็ดร้อยเก้าแปดแล้วกันนะฮะ
ค่ะ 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 อี เอ รับต้านค่ะ
อี เอ อี เอ ตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยสวยนะนักทุน แล้วก็เรื่องที่ตัว
อืม
เอฟ ที ขึ้นหรือว่าน้ำมันลงเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้อะไรนะต้องบอกแบบนี้นะ เออนะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะ เอฟ ที ของเขาก็เป็น แอดเนอร์ ที่บวก แอดเข้าไป นะครับน้ำมันก็ไม่ได้เกี่ยวเขาอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นมันไม่ได้อะไร
ค่ะ
ก็ ถ้าถ้าดูตามกราฟผมแนะนำไว้แต่ซีนะคือยังไม่เอานะ
อ่า
คือยังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวอะไรที่แบบชัดๆอืม
อีเอค่ะได้ค่ะ ค่ะ ซินเน็กขอแนวรับค่ะซินเน็ก
ซินเน็กแนวรับโซนนี้เลยครับประมาณ สิบหกบาทห้าสิบ
ค่ะ
ครับผม
อืม ต่อไป เอส ซี บี ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทขายก่อนไหม
ไม่ขายครับถือต่อ
โอเค
ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะฮะว่าเอ่อเงินมันออกจากพลังงานมันต้องหาที่เข้า นะครับแล้วก็ เอส ซี บีมันเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับ
อืม
ถึงแม้จะดูแล้วเอ้ยมันมาไกลนะแต่ถ้าเทียบจากแบงก์อื่นอย่างเช่น
ค่ะ
บี บี แอล เนี่ยโหดูสิ เค ที บี เนี่ยเออนะโอ้วิ่งมาไกลแล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมว่า
ค่ะ
เอส ซี บี ยังเพิ่งเริ่มมายังยังยังถือต่อได้ นะครับ
เอส ซี บี ถือต่อได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวขอดูฝั่ง YouTube นิดหนึ่งนะฮะ
ถึงแม้จะดูแล้วเอ้ยมันมาไกลนะแต่ถ้าเทียบ
ฝั่ง YouTube อ่า โอเค มี L I T I หรือว่า L T I T L I หรือว่า ที่เป็น
T
ไทยประกันน่ะ T L I ใช่ไหม
อ๋อที แอล ไอ โอเคใช่
อืมอืม นี่คุณเขียนมาพี่
โอ้ไม่ดีหรอกฮะสัญญาณกราฟแบบนี้นะฮะเพราะว่าราคาหลุดโลอืมไม่เอาดีกว่านะแล้วก็
อ่า อืมได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัว bond yield อ่ะมัน แนวโน้มมันลงอ่ะ เนี่ยมันหลุด low
ค่ะ
หลุด low คือมันมันไม่ไม่ไม่ค่อยน่าเล่นอยู่แล้วตามเสียงเทคนิคเนาะอืมแล้วก็ bond yield ก็ไม่ดีด้วย ก็
ค่ะ
ไม่เอานะไม่เอาใครที่มี
ค่ะ
รวมไปถึง บี แอล เอ ด้วยนะอ่า
อืม
อย่างเงี้ย บี แอลเอเนี่ยกราฟเหมือนกันเลยเนี่ยลงแรงๆลงมาลึกๆเลยเนี่ยคือไม่เอานะไม่เล่นนะ
ค่ะติด อืม
อ่าคุณต้องหยุดนะพวกใครที่คิดว่าจะไปซื้อกลุ่มประกันช่วงเนี้ยคุณต้องคุณต้องดูดีๆนะเพราะว่า
ค่ะ อืม
เทรนด์มันเปลี่ยนนะ นั้นคุณนึกออกไหมก่อนหน้านี้ดอกเบี้ยขึ้นถูกไหม bond yield ขึ้นแต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าทุกคนมองว่าเงินเฟ้อน่าจะใกล้
ค่ะ
peak หรือว่า peak ไปแล้วเพราะนั้น bond yield มันมันจะไม่เร่งเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะนั้นตรงนี้ระวังนะใครมีกลุ่มประกันระวังนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ติด เอส พี อาร์ ซี สิบสามบาทหกสิบค่ะ
โอ้เหนื่อยครับต้องบอกแบบนี้เลยเหนื่อยครับ เหนื่อยครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจีนประกาศออกมานะครับว่ายังมีการส่งออกเรื่องของตัวน้ำมันสำเร็จรูปนะฮะก็คือดีเซลอะไรพวกนี้โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยค่าการกลั่นยิ่งหนักเลย
อืม ค่ะ อืม
นะฮะผมคิดว่าตรงนี้ควรจะล็อกความเสี่ยงออกมาบ้างนะนักลงทุนนะนักลงทุนที่ถามมานะฮะล็อกความเสี่ยงออกมาบ้างนะฮะอ่า
ค่ะ
ครับผมแต่ถัวไหมไม่แนะนำ
โอเค
อืม
อ่าไม่ถูกค่ะ ต่อไป Rabbit ค่ะ Rabbit
และบิดตอนนี้ยังไม่ใช่ทิศทางที่ดีเท่าไหร่นะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ราคาหุ้นมันยังต่ำกว่าทุกเส้นเลยอ่ะนะฮะวันนี้มีเด้งๆบ้างเนาะเดี๋ยวขอดู วอลลุ่มนิดนึง
Rabbit
อืมวอลลุ่มพอได้ก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรแล้วกันอ่ะเก็งกำไรสั้นๆกันแล้วกันนะครับแต่วอลลุ่มถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะจนแบบ
อืม
น่าจะไปได้รอบใหญ่ๆนะฮะก็ ดูแนวรับประมาณ หนึ่งจุดสาม แล้วกันนะฮะส่วนแนวต้านก็ หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ให้นักลงทุนได้ดูอย่างนี้ดีกว่านะฮะจะได้เห็นภาพ คือเวลาแบบเข้าใจแหละว่านักลงทุนไม่ผมว่าไม่รู้นะว่าว่าจะติดหรืออยากจะเล่นเก็งกำไรหรือยังไงไม่รู้นะแต่ว่าลักษณะของหุ้นที่มันจะเก็งกำไรแล้วได้รอบแรงๆนะมันมักจะเป็นอย่างนี้ ตายละเมาส์หมด ไม่ไปแล้วแย่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้อันนี้
เหมาหมด หมดหมดไฟ <laughs>
ใช่ อ่ะอย่างนี้นะผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เนี่ยนะ เออนักลงทุนเห็นแท่งแท่งเขียวเขียวเขียวพวกนี้ไหม นักลงทุนดูวอลลุ่มด้านล่างสิ
ค่ะ
อ่ะเวลาที่มันขึ้นไปแรงๆอย่างนี้นักลงทุนดูสิ
อืม
รอบมันจะขึ้นไปแรงๆมันควรที่จะต้องมีวอลลุ่มแบบนี้ถูกต้องเนาะ นะฮะหรือแม้แต่รอบใกล้ๆใกล้ๆตรงเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ อ่ะรอบนี้ เนี่ย volume มันก็มันควรจะต้องมี volume เยอะๆหน่อย
ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ติดแป๊บนึงครับ อ่ะรอบนี้กันแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมฮะ volume ด้านล่างจะเยอะตลอด แต่รอบนี้เป็นไงฮะ สมมุติคุณจะเล่นวันนี้ เนี่ย volume มันไม่มีเลย คุณลองเทียบกันก็แล้วกันนะฮะ ที่ผมตีเส้นให้ดูเห็นไหมด้านล่าง กับวันนี้ มันต่างกันแบบ ลิบลับอ่ะ
อืม
นะฮะ เพราะนั้นถ้าถามว่า เก็งกำไรได้ไหมก็เก็งกำไรสั้นๆนะแต่ถามว่าแบบมั่นใจจะเป็นรอบใหญ่ไหมยังไม่ได้มั่นใจ
ค่ะค่ะ
เออเนาะ
อืม อ่ะได้ค่ะจะบิดยางเนาะ ต่อไปนั่นคือติดปตทสามสิบห้าบาทเก้าสิบถือต่อได้ไหมคะ
ปตทมันเป็นหุ้นแบบ ช้าๆเรื่อยๆเอื่อยๆ
อืม
<laughs> ติดอยู่สามสิบเก้าผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกก็รอรอบเออเนาะแต่ถามว่าตอนนี้ควรถัวไหมก็ต้องบอกว่า
สะสม อืม
สัญญาณไม่ดีจริงๆนะฮะเพราะว่าราคาน้ำมันนั้นนักลงทุนก็เห็นอยู่นะฮะราคาน้ำมันก็ลงเนาะนี่
ค่ะ
อ่ะเนี่ยราคาน้ำมันก็ลงค่าการกลั่นอย่างที่บอกไปครับก็ลงอีก นะครับเพราะนั้นถามว่าดูบริษัทลูกเขาอ่ะอันนี้มองย่อยๆเข้าไปอ่ะมีสผสผอาจจะดีหน่อยนึงราคาก๊าซอาจจะยังไม่ได้ลง
อืม
ลงมาเร็วมากอ่ะยังพอได้ แต่ถามว่าดีเด่นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะส่วนโรงกลั่นแน่นอนครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อย
อืม
work นะต้องบอกแบบนี้นะฮะราคาน้ำมันแบบนี้น่าจะมีอ่าตัว
ค่ะ
stock loss อีก นะฮะแล้วก็ค่าการกลั่นก็ลงอีกเพราะนั้นถามว่าถัวไหมไม่ถัว ไม่ถัว
ค่ะ อืม
เออเนาะแต่ถามว่าถือได้ไหมหุ้นลักษณะแบบนี้มันถือได้ไหมถือได้
ไป
ถือคือแบบฉันติดฉันก็กินปันผลไปเออเนาะแล้วก็รอรอบใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ได้ค่ะพี่กระจ่างอ่ะประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ได้ถามตอบหุ้นแล้วก็เรื่องราวของข้อมูลความรู้ทางด้าน
ครับ
อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะคะตัว Index อ่านักทุนอ่ารวมทั้งหุ้นตัวแรงอย่างเช่น
ครับผม
บี บี แอล แรงแล้วนะอ่าจะขายเอากำไรบ้างไหมหรือจะถือแบบไหนนะคะก็เป็นข้อมูลที่นักทุนได้ติดตามกันในช่วงนี้กันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวตามคุณกระจังต่อในช่วงจับจังหวะนั่นเองนักทุน